พรรคกล้าธรรมมาแล้ว
ทางกล้าธรรมนาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับประธานยุทธศาสตร์ของพรรคก็พามานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอ นั่งพูดคุยกันสั้นๆสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับพรรคกล้าธรรมในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่ง เราดูแลทางยุทธศาสตร์ของพรรคด้วยนะครับแล้ววัน
ครับ
ค่ะ
นี้ก็เอาฤกษ์เอาชัยพาผู้สมัครครบไหม33 เขต
ครบ33 เขต
อ่า
ครับ
สำหรับพี่น้องชาวพื้นที่กทมเนี่ย ซึ่งเขาก็ต้องเรียกว่าเขาเป็นคนเปิดใจเนาะสำหรับคนกทมเขาก็ตัดสินจากผลงานหน้างานเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีอะไรจะมาฝากเขาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไหมครับ
ครับก็อยากเรียนพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับพรรคกล้าธรรมแม้จะเป็นพรรคน้องใหม่ในสนามกรุงเทพมหานครนะครับแต่แน่นอนครับหลายคนเป็นผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยพรรคกล้าธรรมเราทำมากกว่าพูดครับ
อืม
เราลงพื้นที่เราทุ่มเทในการทำงานเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนในปัจจุบันเนี่ยมีเยอะทีเดียว
โดยเฉพาะในกรุงเทพปัญหาหลักๆคือเรื่องของน้ำท่วมกับรถติด
นะครับ โดยเฉพาะใหญ่ โอ้โหเยอะไปหมดครับเราที่สำคัญที่มันเป็นปัญหาซ่อนเร้นอยู่นะครับก็คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องพี่น้องคนกรุงเทพมหานครเนี่ยพี่น้องชาวต่างจังหวัดอาจจะอิจฉานะครับ
ค่ะ
ครับ
คิดว่าทำมาหากินกันสะดวกสบายแล้วก็มีรายได้มั่งคั่ง
ค่ะ
แต่จริงๆในอีกหลายที่หลายพื้นที่ทีเดียวนะครับที่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องแก้ปัญหาโดยภาพรวมพรรคกล้าธรรมของเราเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าเราสัมผัสกับปัญหาจริงๆของพี่น้องประชาชนแล้วเราก็เอาปัญหาเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์เพื่อนำไปสู่การจัดการกับปัญหาอย่างยั่งยืน
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ชอบทำอะไรระยะสั้น
ครับ
อืม
นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวต่างจังหวัดเนี่ยเขาสัมผัสจริงๆนะครับไม่เชื่อลองไปดูข้าวหอมมะลิตอนนี้ดิครับ
ครับ
ค่ะ
เดิมเคยขายกัน7บาทตอนนี้16บาทครับหรือแม้แต่ข้าวเหนียวของพี่น้องชาวอีสานของเรา
ครับ
ค่ะ
นะครับจาก5บาทตอนนี้ก็ขายกันอยู่13บาทก็คงต้องบอกแหละครับว่านั่นก็คือความพยายามในการจัดการกับปัญหา
ก็ต้องบอกว่ากล้าทำจริงๆเราก็จะเด่นเรื่องเกษตรกรผมถูกไหมปากท้อง
ค่ะ
เป็น
เกษตรกร
ผมบอกว่าแม้แต่เรื่องที่ยากที่สุด
อืม
เป็นเรื่องที่ใครๆก็แก้ไม่ได้ผลผลิตของพี่น้องชาวเกษตรกรที่มันราคาตกต่ำเนี่ย
ค่ะ
เราก็จัดการกับมันเรียบวุฒเลยนี่ผมยังไม่ได้พูดผมพูดแค่ข้าว
อืม
เสร็จแล้วมันก็จะวนกลับมาที่ปากท้องถูกไหมครับ
นะครับ แต่ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปาล์มเรื่องของยางอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นปัญหาของกรุงเทพมหานครแน่นอนครับพรรคกล้าธรรมเป็นพรรคน้องใหม่เราเพิ่งมีโอกาสส่ง
ค่ะ ค่ะ
ผู้สมัครในกรุงเทพมหานครครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับที่ยืนกันอยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็ต้อง
อ่า ค่ะ
ขอให้โชคดีกับสนามกรุงเทพมหานครวันนี้ได้รับทราบนโยบายของกล้าทำแล้วขอให้ผู้สมัครทุกท่านโชคดีนะครับได้เบอร์อย่างที่อยากได้
ถือว่า ครับ ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากเลยนะค
ขอบคุณมากนะครับนาวา
ขอบคุณ
ะ
เอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับ
ทำมากกว่าพูด ทำมากกว่าพูด
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
ับขอบคุณครับโชคดีครับโชคดีครับ
นี่ก็เป็นนโยบายหลักของพรรคกล้าธรรมนะคะที่บอกว่าทำมากกว่าพูดค่ะแน่นอนค่ะว่าตอนนี้แต่ละพรรคนะคะก็จะมาให้ข้อมูลรวมถึงมาให้สัมภาษณ์กับพวกเรานะคะ
ขอบคุณมากครับ
ว่านโยบายหลักๆของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างให้กับคนเมืองกรุงค่ะ
และแน่นอนครับอย่างที่เรียนไว้ว่าเมื่อคุณเท้งเดินทางเข้ามาถึงบริเวณตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะเชิญคุณเท้งขึ้นมาพูดคุยกันเพราะว่าพรรคประชาชนก็ต้องบอกว่าเป็น
ค่ะ แชมป์เก่า
แชมป์เก่าเป็นเจ้าของพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็จะมีนโยบายอะไรบ้างในการที่จะรักษาพื้นที่เอาไว้ให้ได้อย่างเหนียวแน่นเพราะเมื่อกี้นี้แอบได้ยินเขานักข่าวก็ถามเนาะว่าก่อนหน้านี้ยุคผมเด็กๆเนาะคนที่ครองพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ต้องพรรค
ประชาธิปัตย์ค่ะ
แล้วเขาก็ยังไปถามอยู่ว่า เขาจะไปขอทวงคืนพื้นที่ตั้งแต่สโลแกนตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วต้องไม่สูญพันธุ์นะเนาะแต่คราวนี้ก็จะกลับมากลัวไหมคุณเท้งก็บอกว่าไม่กลัวนะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะคุณพีรพันธ์สารีรัฐพิภาคก็
รวมไทยสร้างชาติใช่ไหม คุณขิง
เป็นคนนำผู้สมัครทั้ง 33 เขตมาสมัครเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้แต่ละพรรคก็ทยอยกันมาก็ทำให้บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะเพราะว่าไม่ได้มาเฉพาะแค่ผู้สมัครเท่านั้นแต่ว่ากองเชียร์ก็มากันเพียบเหมือนกันนะคะ
แม่ อ่า คุณโอ อรรถวิทย์ก็มานะครับก็ถือว่าเป็นคนที่คุ้นเคยกับพื้นที่กทมนะคุณโออรรถวิทย์สุวรรณภักดีนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ